อ๋อเขากำลังจะเตรียมขนย้ายกันแล้วครับ เออ มี รายงานมาแล้วว่าพวกกอบ
The goblins' leadership has been decimated.
บินหัวหน้าน่ะมันถูกฆ่าเรียบร้อยแล้วอะ
We might escape this place yet.
แต่ว่าพวกเรายังไม่ออกจะเดินทางสักที
I took a collection from all of us.
ผมอะเตรียมพร้อมไว้แล้วแหละสำหรับ พวกเราทุกคน
It isn't much,
ถึงแม้จะไม่ ได้มากไม่ได้มาอะไรอะแต่คุณอะสมควรได้รับไปนะ
but you've earned it.
อ่ะขอบคุณแล้วกันครับเขาให้เราก็รับครับ
It's not enough,
ถึงแม้จะไม่ได้มากอะไรนะครับ
but it's all we have.
แต่ว่านี่คือสิ่งที่พวกเราพอจะมีให้แก่คุณนะครับ
Halsin will likely want to thank you too, mind.
นะ เออ แล้วก็ฮาซินเนี่ยเขาอยากจะ
He returned just a while ago.
ขอบคุณมากเลยนะครับเนาะ
I believe he's catching up with Kagha.
เขาเชื่อเหมือนกันนะครับว่าเขาสามารถจับตัวคัก ฮาได้นะ
As for us...
ถ้าเกิดว่าเพียงแต่พวกเราเนี่ย
No armies at our heels.
เอ่อไม่ได้เป็นกองกำลังนะครับนะ พวกเราเป็นแค่ผู้ประสบภัย
Amazing. We can finally leave.
เยี่ยมเลยนะครับนะ ยังไงพวก เราก็ออกไปจากที่นี่ได้สักที
But perhaps we need not speak of farewells.
ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็นี่คือการ ลาจากแล้วนะครับ
We'll join your camp tonight to celebrate if you'll have us.
ก็ คิดซะว่าคืนนี้อยู่ด้วยกันกินข้าวกันหน่อยไหมครับนะ เยี่ยมเลย
We left Waukeen's Rest to burn, and Grand Duke Ravengard to burn along with it.
อย่างกับ นรกเลยเนี่ย พวกเรา เนี่ย อ่าปล่อย ให้ พวกวักกินน่ะมันถูกเผา
Shit.
บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
Shit. Shit.
บ้าเอ้ย ดูอิดคนนี้นะครับนะ มาจากนั่นนะครับคุณผู้ชมครับกองกำลังไอรอนฟิตแล้วผมเล่น run นี้นะครับ โดยที่ผมช่วยเออคนที่อยู่ในกองเพลิงไม่ได้ด้วยครับ แล้วผมก็มาเจอเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วยไม่ได้เป็นยังไงนะครับ คนนี้เขาก็เลยโมโหนะครับนะเออ่าชัดละแปลว่าไอ้พวกไอรอนฟิตนี่มีลับลมคมในแน่ๆเลยว่ะ พูดแบบมารยาทละกัน
Duke Ravengard is my father.
ดุกเร วันนะก็คือพ่อของผมเองฮะเดี๋ยวนะ อ่าดุกเรเวนการ์ด <laughs> ยังจะมาเล่นมุกอีกนะครับนะว่า อู้เป็นคุณพ่อที่แบบว่าตอนนี้คงจะร้อนแรงไปแล้วสินะ <laughs> มึงก็ตลกไม่ดูเวลาเลยนะครับนะทำสัญญาอะไรกับราฟาเอลอะ
He brings to mind a story.
เขาอ่านใจผม ได้
The Devil with the Silver Tongue.
เคยได้ยินเรื่อง ราวก็คือว่าไอ้เจ้า ปีศาจปิ้นป้อน
An old fairy tale my father read to me.
ไหมนะครับ Devil Silver Tongue นะครับนะ
The kind with a hero,
มันเป็นเรื่องเล่าปรัมปราที่พ่อของผม เล่าให้ผมฟัง
a villain,
ก็ เป็นเรื่องราวของวีรบุรุษคนชั่ว
and a moral.
แล้วก็เกียรติยศ
A farmer made a deal with the devil,
ก็เป็น ชาวนาคนหนึ่งที่ไปทำสัญญากับปีศาจ
so the story goes. In exchange for the farmer's dearest fruit,
แล้วเรื่องราวก็เลย เถิดไปกันใหญ่จนกระทั่งสุดท้ายแล้ว ต้องแลกเปลี่ยนด้วย
the devil granted him a bottomless coin purse.
การ นำ ผลผลิตทั้งหมดไปให้แก่ปีศาจนะครับนะ
The farmer's dearest fruit, naturally, was not apple nor peach,
อ่าเพียงแต่ว่า farmer คนนั้นน่ะก็ตัดสินใจที่จะไม่เอาแอปเปิลหรือว่าจะเป็นลูกพีชไป
but his beloved daughter.
ให้
You can learn a lot from fairy tales,
เราเลยได้ยินเรื่องราวตำแหน่งพวกนี้แหละ
don't you think?
เข้าใจหรือยัง ก็คล้ายๆกับเรื่องที่ผมเคยเล่าก็คือเรื่องของแจ็ค เออ ก็คือแจ็คโอเรนเทลนะครับนะปล่อยเข้าเรื่องเลยดีกว่า <laughs> ใจเย็นใจเย็นสิ <laughs> คุยกันชิวๆไม่ใช่เหรอ แล้วคิดว่าอ่านใจปีศาจมันคือได้หรือเปล่าล่ะ ก็คือมันจะประชดกลับนะครับ ว่าก็แล้วไปทำสัญญาแบบนั้นน่ะ แล้วมึงได้อะไรเป็นการตอบแทนประมาณนั้นนะครับนะ ผม ปฏิเสธเขา
No matter how tempting the offer,
ใจเย็นๆสิเอา เป็นว่าไม่ว่าเขาจะเสนออะไร
no matter how delicious the feast he lays out for you,
ผมก็ไม่ ฟังเขาอยู่แล้วล่ะนะ
the cost will be too great.
เพราะว่าสิ่งที่เขาอะเลือกจะจ่ายมันย่อมมากกว่าที่ผมจะเออเสมอ อ่าไม่ต้องห่วงหรอกนะ ก็คือว่าผมอ่ะไม่ได้ไปดีลกับปีศาจอะไรอย่างนั้นหรอก
That's because you still have hope.
ก็แปลว่านายยังมีความหวังอย่างนั้นเหรอเนี่
But when he becomes your last hope, remember this.
ย แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยนั่นอาจจะเป็นความหวังสุดท้ายเลยก็ได้นะจำคำผม
He'll require of you only what you're least ready to part with,
ไว้ละกัน เขาเนี่ ยเป็นคนที่เสนอทางเลือกออกนั้นให้กับผมมา
and then require more still.
แล้ว ยังไงอะผมก็ยังเก็บไว้คิดอยู่นะครับ
You might think you'd give up anything for a cure,
ว่าจะเอายัง ไง คุณอาจจะคิดว่า มันจะมีวิธีการ
but the devil won't take just anything.
รักษาอย่างนั้นจริงๆเหรอ คิดเหรอว่าปีศาจเนี่ยมัน จะพูดโดยที่มันไม่รู้อะไรเลยอะหรือจริงๆแล้วมันรู้ทุกอย่างอะแหละก็แล้วแต่คนนะครับแต่ก็แต่ก็จริงอย่างที่เขาพูดแหละครับว่าเออว่ะคือเวลาคนเรามันสิ้นหวังเนาะมันก็ไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับเนาะใช่ไหม
He'll take everything.
เออฉันสังเกตอ่ะตาขวาของนายอ่ะเป็นอะไรเหรอก็คือนายเสียตาไปหรือเปล่าอ่ะเออมันเป็นประมาณนี้ละ
It's made from pure bloodstone,
กัน ก็คือว่าใน
carved from the Galena Mountains just.
เอ่อ from the poor but มึงเล่าสะเทเลยนะครับกูจะสรุปสั้นๆเลยก็คือว่ากูไปรบมาแล้วกูเสียตามานะครับแล้วกูเลยรอดชีวิตมาได้แต่เพื่อนกูหลายคนน่ะมันไม่ได้แค่เสียอย่างเดียวนะครับมันมันเสียชีวิตด้วยนะครับกูเลยรอดกลับมาได้ <laughs> แค่นั้นเองครับ
I
เฮ้ยในที่สุดเราจะได้ไปสร้างเมืองใหม่กันแล้วอ่ะ
hope the neighbors are a bit more welcoming.
ก็หวังว่าเราจะมีเพื่อนบ้านดีๆแล้วทุกคนจะต้อนรับเรานะเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอครับเนี่ย
You scattered the goblins.
คุณจัดการจนเฮี้ยนเต้จนพวกกอบบินไม่เหลือ
Peace can finally return to this corner of the Sword Coast.
ซากเลยเหรอครับเนี่ย โอ้โหขอบพระคุณมากเลยนะเฮ้ยคุณช่วยเหลือ
Thank you.
พวกเราทุกคนเลย
I wasn't sure we'd make it through.
โอ้โหนี่คิดว่าจะพวกเราจะไม่รอดกันแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหแม่เจ้าดูของแต่ละชิ้นนั่นสิครับโอ้แม่สาวน้อยนะครับนะอิตาทีฟลิงตรงนั้นนะมันเอาของมาขายตรงนี้นี่เองนะครับนะซื้อมาต่อแล้วมาโกงราคากูนะครับนะลองคุยกับวัวหน่อยครับก่อนก่อนจากกันครับเออใช่ ไหนคุยกันหน่อยสิ ปล่อยพวกเราไปสักที
Wish to feel the road beneath my hooves.
ที อยากกินข้าวโว้ยอยากกิน หญ้าโว้ยอยากกินหญ้าดูเหมือนว่าถนนที่
Taste the fresh grass.
จะต้องเดินทางไปข้างหน้า
But the road would not be the same without them.
เนี่ย เออ ถ้าเกิดว่าไม่ได้คุณช่วยพวกเราคงไม่รอดขอบพระคุณมากโอ้โหขนาดวัวแม่งยังรู้จักบุญคุณเลยแล้วเป็นคนทำไมไม่รู้จักบุญคุณวะคุณผู้ชมครับไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งคมจัดเลยนะครับคารมคมคายนะครับนะไอ้วัวตัวเนี้ยกูคุยหน่อยสิมึงยังไม่ไปกับเขาอีกเหรอเนี่ยคนอื่นเขาไปกันหมดแล้วนะฮะทำไมทำไมเป็นไรมือ
Thank you.
<laughs> ไม่คุยด้วยหรอกปวดหัวเลยคุณผู้ชมครับบ้าบอคือทำอะไรกันล่ะเนี่
To undertake the rite of thorns?
ย รู้หรือไงอะเนี่ยถ้าเกิด ว่า
To spill blood in this sacred place?
กล้าดียังไงที่จะทำให้เกิดการนอง เลือดในสถานที่
It would have been easier if you just died, Kagha.
ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เนี่ย รู้ไหมนะฮะว่ามันง่ายแค่ไหนฮะถ้าเกิดว่าจะให้แกตายตรงนี้
Now I have to hear your excuses instead.
I owe you nothing.
ก็ได้เนี่ย ข้าไม่ได้ติดหนี้หรือ ค้างคาอะไรของเจ้านะ
Goblins swarmed us like roaches while you stumbled after the past.
พวกก๊อบ บินเนี่ยมันบุกเข้ามาแล้วพวกเราต้องป้องกันตัวเอง
You chose to abandon us.
แล้วเจ้าก็ทิ้งพวกเราไว้
I chose to protect us.
จะให้พวกเราทำยังไงอะอะไรจะปกป้องเรา
Silence!
หุบปาก
The rite has been ended.
สำหรับข้าแล้วนั้นน่ะมันจบละ
I was going to show leniency.
เฮ้ย
But Kagha,
แต่ไอ้เจ้าคา
a child is dead because of you.
ฮาล่ะ ไหนจะไอ้เจ้าเด็กนั่นน่ะที่ ต้องตายเพราะพวกมันอีก
A thief is dead.
เออโจร มันตายก็คือมันตายยายนั่นน่ะขโมยตัวตนไป
She stole the idol, befouled the grove.
Enough!
หุบปาก
If anyone befouled this place, it is you.
ใคร ก็ตามมาที่
By sowing division,
อยู่ในที่แห่งนี้พร้อมกับเจ้าเนี่ย
hatred,
แล้วนำมาซึ่งความเศร้าโศกและความเกลียดชัง
death. As for the idol, it's nothing compared to a life.
คือยังไง อยากจะ เป็นคนเทพนักหรือไงกันล่ะ ฮะ
A mere object next to one of nature's creations.
อยากจะใช้ชีวิตอยู่โดยการแบบว่าอยู่กับวัตถุสิ่งของ
You show no pity.
อะไรอย่างนั้นหรอกเหรอ